เรื่องดีๆนะคะที่มีมาฝากคุณผู้ชมก็คือบุคลากรค่ะในด้านของเทคโนโลยีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเข้ามารวมตัวในงานนี้นะคะก็คืองานสัมมนาใหญ่แห่งปีของ True Digital Park นั่นเองนะคะซึ่งงานนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะคะรองนายกรัฐมนตรีมาร่วมแสดงปาฐกถาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญยิ่งค่ะที่ทางด้านของกลุ่ม True ได้แสดงศักยภาพของ True Digital Park เนี่ยนะคะในฐานะของศูนย์กลางนวัตกรรมดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคด้วยติดตามได้จากรายงานค่ะ
ดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีเปิด True Digital Park พร้อมปาฐกถาพิเศษในงานสัมมนาเทคโนโลยี T O P สองพันสิบเก้า Togetherness of Possibilities รวมพลคนในวงการเทคโนโลยีทั้งไทยและเทศ ตอกย้ำศูนย์กลางนวัตกรรมดิจิทัลใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีคุณสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์และประธานกรรมการบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นให้การต้อนรับพร้อมนำเยี่ยมชมนวัตกรรมที่เกิดขึ้นโดยกลุ่ม True บนเครือข่าย ห้าจี ที่กำลังจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ไม่เกินต้นปีหน้า โดยดรสมคิดกล่าวว่า True Digital Park ทำให้ความฝันของเขาเกิดขึ้นจริงภายใน สามถึงสี่ ปี เพราะที่ผ่านมาผลักดันให้เกิดสตาร์ทอัพในไทยเพื่อแข่งขันในเวทีโลกและสร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจไทยมาโดยตลอด โดยมองว่าสตาร์ทอัพใหม่ๆจะเกิดขึ้นได้จากภาคเอกชนและการรวมกลุ่มกันของรายเล็กๆซึ่งต่อไปจะเป็นแรงขับเคลื่อนประเทศได้
การที่จะให้ประเทศพัฒนาไปได้เติบโตไปได้ มีความทันสมัยและแข่งขันได้ในโลกเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ธุรกิจไม่กี่ธุรกิจ แต่มันขึ้นอยู่กับประชาชนทุกคน ที่จะสามารถเอาความคิดของเขาเนี่ย มาสร้างเป็นสิ่งที่มีมูลค่า และก็แข่งขันกันได้ เอ๊ะถ้าประเทศไทยเนี่ยจะก้าวไปข้างหน้าไปแข่งขันกับเขาได้ หนึ่ง เราจะต้องมีอุตสาหกรรมที่หลากหลาย หลากหลายเพียงพอที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้อย่างยั่งยืน อุตสาหกรรมเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องเป็นอุตสาหกรรมไฮเทค สามารถเป็นอุตสาหกรรมทางด้าน creativity สูง ใช้ความคิดอ่าน
นอกจากนี้ยังให้เมืองไทยมีสตาร์ทอัพเกิดขึ้นมากกว่าเป็นผู้รับจ้างและการที่รัฐสนับสนุนฝ่ายเดียวอาจเกิดขึ้นได้ยากต้องได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนด้วยโดยการเปิด True Digital Park ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบที่สุดในเมืองไทยเชื่อว่าจะทำให้เราสามารถแข่งขันกับต่างชาติได้และเป็นต้นแบบให้เอกชนทำตาม คุณพุทธิพงษ์ปุณการรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมาร่วมในงานสัมมนาด้วยพร้อมทั้งเยี่ยมชมและร่วมทดสอบนวัตกรรมที่กลุ่มทรูพัฒนาขึ้นอีกทั้งยังเปิดเผยว่ารัฐบาลอยากให้ไทยเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีดิจิทัลหรือเป็นหับในอาเซียนจึงมองว่า True Digital Park จะเป็นจุดเริ่มต้นในการผลักดันให้ประชาชนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี ขณะเดียวกันเป็นการเพิ่มโอกาสให้ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพในไทยได้ก้าวขึ้นสู่ระดับยูนิคอร์นด้วย ด้านคุณสุประชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์และประธานกรรมการบริษัท True Corporation เปิดเผยว่าตลอด สี่ ปีที่ผ่านมากลุ่ม True ดำเนินโครงการ True Digital Park ขึ้นภายใต้นโยบายของรัฐบาลที่ต้องการผลักดันปุณณวิถีดิสทริกต์ให้เป็นย่านไซเบอร์เทคซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจด้านดิจิทัลสร้างพื้นที่นวัตกรรมเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศไทยตลอดจนผลักดันให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการสร้างนวัตกรรมในอาเซียน
ผมเข้าใจว่า Cybertech District เนี่ยมันก็จะเชื่อมกับ อี อี ซี ด้วย นะครับ แล้วก็ อี อี ซี เนี่ยคือเขาต้องการทำให้เป็นโซนนี้มันเป็นโซนแข่ง สี่จุดศูนย์ ใช่ไหมมันก็ต้องมันก็จะต้องเป็นเรื่องนวัตกรรม เข้ามาเพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วก็ มันมีความเชื่อมโยงกับ อี อี ซี แล้วก็ถ้า อี อี ซี เนี่ยเกิดมี มี มีส่งเสริมเรื่องของ Innovation Center หรือ Digital Park เนี่ยเราก็คงรวมอยู่ใน อี อี ซี ด้วยเหมือนกันก็ก็ก็แต่ว่าตอนนี้มันยังอยู่ในเรื่องของ Cyber Tech District
คุณธนสรใจดีกรรมการผู้จัดการใหญ่ True Digital Park กล่าวว่า True Digital Park เปิดตัวเมื่อเดือนเมษายนและจนถึงเดือนสิงหาคมมีผู้ใช้บริการแล้วกว่า สี่หมื่น รายเฉลี่ยวันละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ราย มีบริษัทเข้ามาใช้พื้นที่ทำงานมากกว่า สี่สิบเก้า แห่งและหากเปิดเฟส สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชื่อว่าจะได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นและสามารถเป็นพื้นที่รองรับเหล่านวัตกรนักวิทยาศาสตร์และสตาร์ทอัพได้มากถึง สองหมื่น คน งานสัมมนานี้ยังเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมสัมผัสการใช้นวัตกรรมด้าน ไอ โอ ที ที่ทำงานบนเครือข่าย ห้าจี ซึ่งมีความเร็วสูงและเสถียรซึ่งเป็นนวัตกรรมที่กลุ่ม True พัฒนาขึ้นและนำมาจัดแสดงบน True ห้าจี Arena ของ True Digital Park ด้วยโดยเทคโนโลยีที่นำมาจัดแสดงเช่น Virtual Driving หรือการขับรถแบบเสมือนจริงจำลองการตอบสนองต่อการควบคุมทันทีจากความรวดเร็วในการทำงานบนเครือข่าย ห้าจี ความน่ารักของ Dancing Robot ที่โชว์ลีลาการเต้นแสนน่ารักแถมพร้อมเพรียงกันเพราะว่าพวกมันถูกควบคุมท่าเต้นและจังหวะการเต้นผ่านเครือข่าย ห้าจี วิธีการทำงานก็คือหุ่นยนต์ตัวแรกจะส่งคำสั่งไปยังหุ่นยนต์ตัวอื่นๆและทำให้เกิดการเต้นที่พร้อมเพรียงกัน
แม้เกือบจะเต้นตาม robot แล้วนะคะก็เป็นงานดีๆที่มีมาฝากกันในย่อโลกเศรษฐกิจค่ะส่วนตอนนี้ดิฉันแอนทวีรัตน์จิรดิลกลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ช่วงทิ้งท้ายคุณแอนเห็นความสามารถของหุ่นยนต์นะฮะงั้นเดี๋ยวไปต่อกันเลยช่วงหน้า ที เอ็น เอ็น Tech Report รออยู่ครับ
สักครู่ค่ะ